เราก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงพี่กาโตะก็มาพูดคุยเรื่อง ชี้แจง เรื่อง ภัยของชาวใต้ตอนนี้ก็คืออย่างที่ทุกคนได้เสพข่าวกันก็ประมาณ สองสาม วันที่แล้วก็เป็นการ ที่เราได้เห็นฝนตกนะทั้งวันทั้งคืนฝนตก ชุก จนดินถล่มนะแล้วก็น้ำท่วมโดยเฉพาะพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช พี่น้องชาวพัทลุงพี่น้องชาว อีกหลายจังหวัดที่ที่เจอมรสุมตรงนี้โดยเฉพาะ บริเวณ วัดเพ็ญญาติเนี่ยก็มี ก็มี มีภัยน้ำท่วมเหมือนกันก็ทีนี้ก็ต้องช่วยคุณโยมนะเราเป็นพระอยู่อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องช่วยโยมวัดต้องพึ่งพาบ้านบ้านต้องพึ่งพาวัด ถ้าบ้านขัดสนวัดก็ต้องช่วยทีนี้หลวงพี่ก็ ตั้งใจไว้แล้วนี่ตอนนี้กำลังเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร นะก็ กำลังจะ ซื้ออาหารโดยเฉพาะเป็นข้าวสารปลากระป๋องมาม่า ไข่ ตอนนี้ก็ลงทาง เฟซบุ๊ก ไปแล้วแล้วก็บอกว่าใครจะร่วมด้วยช่วยกันให้ทักมาให้ให้เม้นมาให้คอมเมนต์มาแล้วจะส่งเลขบัญชีให้ตอนนี้คือ ตอบไม่ทันแล้วตอบเม้นไม่ทันแล้วทีนี้สำคัญที่สุดคุณโยมมีคนหลายคนที่จะร่วมกับหลวงพี่กาโตะก็ดีใจนะเพราะทีแรกก็อยากจะทำคนเดียวแต่ก็ ด้วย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 โอกาสที่มันมาถึงแล้วในการร่วมกันเพราะว่าเราได้เห็นเลยว่าได้ช่วยจริงๆอ่ะได้เห็นรอยยิ้มกันจริงๆแล้วหลวงพี่ตั้งใจว่าจะทำพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นใครจะร่วมด้วยในการสมทบ สิ่ง ต่างๆโดยเฉพาะปัจจัยหรือว่าใครมีใครอะไรก็เอามาให้ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ต้องต้องเราใช้เวลาให้เร็วที่สุดก็ตอนนี้มีปัจจัยเข้ามาในบัญชี มาก จนหลวงพี่นี่ตอบไม่ได้แล้วทีนี้ถ้าใครอยากจะร่วมด้วยคุณโยมไปดูใต้เม้นเลยใต้ใต้ใต้โพสต์ มันจะมีโพสต์หลวงพี่กาโตะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์จะมีเลขบัญชีอยู่ให้คุณโยมโอนเข้าทางนั้นแล้วก็ส่ง สลิป บุญมาด้วยก็คือสลิปหลักฐานที่คุณโยมได้โอนมาคุณโยมเก้าบาทสิบบาทก็ทำไปเถอะถือว่าได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ ช่วยเพื่อน ร่วมโลกโดยเฉพาะชาวใต้ตอนนี้ประสบภัยน่าสงสารมากบางบ้านเนี่ยคือแบบ ขึ้นถึงหลังคาเลยต้องหนีออกมาอยู่ข้างนอกนะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยหลวงพี่จะเตรียมตัวที่จะทำแล้ว เตรียมตัวที่จะเอาไปให้กับสถานที่ต่างๆโยมที่เขาลำบากจริงๆต้องต้องวงเล็บว่าโยมที่เขาลำบากจริงๆนะพรุ่งนี้จะเริ่มแล้วจะเริ่มทำกิจกรรมเพราะตอนนี้หลวงพี่ยังอยู่ใน เขตภาคกลางอยู่ ใกล้จะถึงเขตใต้เขตประจวบคีรีขันธ์ใกล้จะถึงแล้ว ทีนี้ก็กำลังดำเนินการก็เลยมาบอกก่อนเพราะว่าตอนนี้ตอบเม้นไม่ทันตอบเฟซไม่ทันแล้วว่าส่งเลขบัญชีไปไม่ทันนะก็เลยใครอยากร่วมด้วยคุณโยม ใต้ไลฟ์สดหลวงพี่เลยนะมันจะมีโพสต์อยู่นะไปดูได้เลยนะคุณโยมนะสาธุคุณโยมสาธุ